อันนี้คือตัวเมียนะคะ เพราะว่าจะมีอีตรงนี
ใช้่
ใช่
มีตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
อ้ามีเหรอครับ
ว้ายยังอยู่เป็นครอบครัวเหรอคะ family หรือว่านางกำลังกันผู้เล่น
เราเห็นปูที่กำลังจะมีเซ็กกันนะครับผมแล้วเราก็เลยมาจับ
อุ้ยฉันขอโทษพวกเธอนะพวกเธอเซิงกันอยู่ใช่ไหม แต่เราจะปล่อยให้พวกเธอกันนะ
โอ้ใหญ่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 
โค
ใหญ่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 
กล้ามใหญ่มาก
โอ้ยเริ่มเลย
ซ้ำข้าโอ้ยพี่มุกไม่ได้ว่าเล่นนี่นั่น
โคตรใหญ่
นี่ยังไม่ใหญ่นะเนี่ย
เอาจริงเหรอครับ
ถือว่าไม่ใหญ่
อันนี้ไม่ใหญ่เลยครับลุง
คุณลุงอันนี้ไม่ใหญ่เหรอคะ
โอ้โห
มึงยี่ล่ะ
ยังไม่ใหญ่
ว้ายอีนี่มาของใหญ่ได้อีห่านี่ มึงมาของใหญ่ได้นี่
อ่า
เย่ตัวผู้กับตัวเมียค่ะ
อันนี้มาคู่ครับ ตัวผู้กับตัวเมียครับผม นี
นี่จ้าตัวผู้กับตัวเมียจ้า
่ สองแต้ม
ผู้ชายตัวใหญ่ผู้หญิงตัวเล็กก็
อู้ตายแล้วอะไรก็ได้ครับลุง
คุณลุงตัวนี้ล่ะครับปล่อยไหม
หนูจะเอาไปทานแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ทานหรอกตัวน้อยอ่ะสงสารนางเพราะนางเพิ่งเดินเย็ดไปอ่ะ
อ๋อ นางอ่อนแรง
เออนางอาจจะแบบท้องอาจจะออกลูกออกเต้าอะไรก็ได้